สวัสดีค่ะมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำปลาทับทิมทอดน้ำปลากันแต่ก่อนที่เพื่อนจะไปรับชมวิธีการทำนะคะถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็มี กระเทียมไทย ตะไคร้ แป้งทอดกรอบ น้ำปลา ปลาทับทิม1ตัวค่ะวันนี้นะคะปลาทับทิมเราล้างทำความสะอาดเขาเกลือแล้วเราก็แล่เอาเนื้อออกนะคะหั่นให้เป็นชิ้นอย่างนี้นะคะในส่วนของก้างเราจะเก็บเอาไว้ทอดด้วยวันนี้นะคะปลาทับทิมทอดน้ำปลาของเราจะมีกระเทียมเจียวแล้วก็มีตะไคร้ซอยนะคะทอดโรยหน้าด้วยแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกกระเทียมก่อนเลยนะคะ โขลกพอหยาบนะคะจะไม่โขลกละเอียดมากเพราะเวลาเอาไปทอดเนี่ยถ้าเกิดละเอียดมากเนี่ยมันจะขมแล้วก็จะไหม้ง่าย เดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ก่อนเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาตำตะไคร้ต่อเลยค่ะเพราะเราเดี๋ยวตะไคร้เนี่ยเราจะตำแล้วเราก็จะฉีกเป็นเส้นๆเดี๋ยวตอนเอาไปทอดจะได้ทานง่าย ฉีกให้ฝอยๆหน่อยนะคะ ไปเจียวกระเทียมกันต่อเลยค่ะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเจียวกระเทียมก่อนใช้ไฟอ่อนนะคะเจียวกระเทียมเดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนก่อนค่อยใส่กระเทียมลงไปเจียวกระเทียมเนี่ยต้องใช้น้ำมันเยอะพอสมควรนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะใส่กระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปเลย หมั่นคนนะคะ เจียวกระเทียมต้องให้น้ำมันมันฟูแบบนี้เลยค่ะ เริ่มเหลืองแล้วกระเทียม อย่าให้เหลืองมากนะคะเหลืองมากแล้วเดี๋ยวขม เหลืองประมาณนี้พอนะคะปิดแก๊สเลยค่ะเพราะความร้อนมันยังกระจายอยู่ในกระทะ เดี๋ยวเอากระเทียมไปพักไว้ก่อน เดี๋ยวมาทอดตะไคร้ต่อเลย เดี๋ยวเราทอดในกระทะใบเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวตอนทอดตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะ ตะไคร้เราจะได้มีรสชาติ เดี๋ยวเราใส่น้ำปลาลงไปประมาณครึ่งช้อนค่ะ ใช้มือคลุกเคล้าเลยค่ะ อย่างนี้เลยจ้ะ ตะไคร้จะได้มีรสชาตินะคะ แป้งทอดกรอบ คลุกแป้งทอดกรอบนิดนึง ตะไคร้จะได้มีความกรอบ เตรียมทอดเลยค่ะ โอเค เปิดกระทะเตรียมทอดกันได้เลย น้ำมันร้อนแล้วใส่ตะไคร้ลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไฟแรงตะไคร้จะไหม้ ทอดให้ตะไคร้เป็นสีเหลืองเลยนะคะ เดี๋ยวพอเหลืองแล้วก็เอาลงเลย ตะไคร้เราเหลืองแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ปลาทับทิมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ราดด้วยน้ำปลา น้ำปลาประมาณ4ช้อนค่ะ ให้เนื้อปลาเนี่ยโดนน้ำปลาให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาคลุกแป้งทอดกรอบแล้วเตรียมไปทอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาแป้งใส่ในกระมังไว้นะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วปลาทับทิมที่เราราดน้ำปลาไว้เอามาคลุกแป้งค่ะ คลุกแบบนี้นะคะ เขย่านิดนึง เสร็จแล้วลงกระทะทอดเลยค่ะ ตอนนี้ปลาเราก็สุกเหลืองครบทั้งสองด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นเลย นี่ค่ะ เอาไปวางในกระดาษซับน้ำมันก่อนเลยค่ะ สุดท้ายแล้วตัวค่ะ เอาคลุกแป้งเลย ทาแป้งเลย เดี๋ยวเอาไปทอดกัน เอาไปทอดกันเลยค่ะ ค่อยๆหย่อนนะคะ ตอนนี้ปลาก็เหลืองทั้งสองด้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำมันก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาทับทิมทอดน้ำปลา โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว ตะไคร้ทอด แล้วก็วันนี้นะคะ เราทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็มีสูตรการทำแล้วให้ดูที่สัญลักษณ์ตัว i มุมบนด้านขวานะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เสือหิวต้องขอขอบคุณมาก และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ